โอเคก็เตรียมกลับมาฟังกูร้องเพลงนี่เย้ นี่เรียบร้อยค่ะ เก็บโยเนะเป็น1แมตช์นะ จบอ๊อบอีหมีมา อีหมีมาอ้ายแต่ก็รูทเพื่อนไม่ให้มาค่ะ มีฟอร์จูนระวังระวังระวังแต่ไม่เป็นไร ฉันเตรียมโล่เตรียมฮิลเรามีดาเลียสอยู่ข้างๆ โอเค double kill ไป สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง SERASEJAI อีกเช่นเคยนะคะ และในวันนี้นะคะก็หยิบ Seraphine มาเล่น support อีกเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่ามาเล่นกับร่างคลาสสิกเนาะเพราะว่าแบบ รอ skin อื่นๆมาเนาะ <laughs> ช่วงนี้คือเบื่อ skin อื่นๆนะคะ ก็เลยอ่ะกลับมาเล่นร่างคลาสสิกรอ skin ใหม่มาเนาะเจอนามิกับทวิชก็โอเคอยู่นะ ไม่ได้แย่นะลูเซียนเราก็น่าจะแบบฉ่ำอยู่นะคะ ช่วงต้นเกม เราก็ poke ไปก่อนเรื่อยๆนะ ระวังแค่นามิฟองสบู่โดนนี่แหละ อาจจะโดนยิงฉ่ำนี่หลบได้เคเลิศฉันว่าฉันไว้ใจลูเซียนคนนี้ได้อยู่นะ หลบฟองสบู่ฉ่ำอยู่นะคะ โอเค ไปเรื่อยๆก่อน จะเริ่มแล้วเหรอ จะเริ่มแล้วเหรอ อันเลิศอยู่นะ โอ้ ลูเซียนจะหลบฟองสบู่สวยมาก นี่ค่ะอ่ะโดนหนึ่งตัวเก็บ AD ได้ไปแบบหวานๆนะคะ เป็น support ที่จริงใจก็ให้ AD เก็บ kill ไปเลยเนาะ แต่ก็โอเคแล้วแหละ ได้หนึ่งตัวก็โอเคละ รอดักก่อนว่าป่าจะมาไหมนะ เขาไม่มานะ แต่โอ้ย support นาแทน โอเค support เสียแฟดโอเคละ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรไหม ฉันคิดว่าฝั่งนั้นน่าจะแลกนะ โอเค ฉันว่าฝั่งนั้นน่าจะแลกแหละ เพราะว่านี่ไงยีไปแล้วฉันเห็นอยู่ ไงต่อดี แกงเลยไหมล่ะ แกงเลยไหมล่ะ อย่างน้อยก็ได้ตัวหนึ่งแล้วนะ โอเค สวยๆเลิศๆเซตเหมือนพยายามจะมาช่วยเลนะ แต่ว่าแล้วไงอ่ะ คือฉันมีฮิลฉันมีบอลโล นี่อ่ะแล้วรีซินมาแกงละ รีซินมาแกงละอันลดได้ไหม สักตัว อ่ะเก็บ3ไหม เก็บ3ไหมอุ้ยอีเซตนะ ระวังก่อน ระวังก่อน นี่ค่ะ แฟดไปเลย จบ แล้วความเลิศอ่ะ ได้3ตัวเลยอ่ะ เอ้ย ก็ตีป้อมเลยสิคะ เอาเงินเนาะ จะได้รวยๆเพจ จะได้ชนะเพจไปนะคะ จะทันไหมอ่ะ แต่คิดว่าน่าจะทันอยู่นะ เพราะเราหิว เพราะเราหิว เพราะเราหิวเราก็เอาเลยค่ะ จบ กลับนะรีซินฉันไปแล้วนะ เดี๋ยวสู้เองนะ บาย อีอยู่ตรงปูจ้าทุกคน ได้ไหมเอ่ย น่าจะแย่งไม่ได้นะ โอเค เพราะว่ารีซินเรายังอยู่ป่าบนบูอยู่เลย โอเค แต่ว่าได้ไหมเอ่ย แต่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าแต่ว่าถ้าได้ก็เลิศอะโอเคได้ไหมเอ่ย โอเค เก็บป่ามาได้แล้ว ตีกลางตีป้อมช่ำๆนะคะ ตอนนี้คือก็โอเคนะ เหลือถ้าป้อมกลางแต่ oh my god oh my god อุ๊ย โดนแล้ว โดนแล้ว เย้ เฮ้ย ไม่โดนนามิได้ไงอะ เมื่อกี้ใช่ว่ามันน่าจะโดนนามิอยู่นะ เออช่างมันละกัน แอปเอาลิฟต์มาปล่อยเหรอ ต้องเจอดีค่ะ ต้องเจอดี อุ้ย กด ulti หนีแล้วอะจะฆ่าได้ไหมอะ ถ้ามันก็ไม่ต้องฝืนก็ได้นะ โอเค ได้ตัวเดียว ไม่ต้องฝืนแล้ว ไม่ต้องฝืนแล้ว กลับเลย ฉัน ulti แป๊กไปแล้ว ล้อมนางไว้ก็ได้นะ นี่ไงยีขึ้นมาแล้วอะแอบล้อมไว้ อุ้ยเรามาตั้ง4ตัว มันต้องได้แหละ ต้องลุมแล้วค่ะ ลุมเลย สกัดคลิปไว้ สกัดคลิปไว้ อย่าให้นางนามิเข้ามา โอ้ทวิต อยู่บน3นะ ตอนนี้อยู่บน3ทำอะไรต้องระวังนิดนึงนะคะ โอเค โอ๊ย ยังไงเอ่ย ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ ถอยก่อน โอ้โห โยเนะก็ขึ้นมาแล้ว ไม่น่าจะเป็นไรหรอกมั้ง ฉันฮิวได้อยู่ โอเค อุ๊ย แต่ว่า โอ้ พายุสวยมาก แล้วฉันอันติต่อสวยอยู่นะเมื่อกี้ แต่มันไม่มีใครตามต่อดิ <laughs> ถอยก่อนก็ได้ โอ้ย ช่วยฉันช่วยสุดแล้ว ถอยเถอะ เนาะ ไม่เป็นไร แต่ว่าเสียไปตั้งสองอันติอะ ยาอกกับฉันก็เสียไปแล้ว เหมือนเดิมค่ะ เป็นนักร้องก็ต้องรับงานตีป้อมด้วยนะคะ ไม่งั้นจนค่ะ ไม่งั้นจะจน ช่วยกันดันบ้านนะคะ เกมชนะด้วยการดันบ้านจ้า โอเค ได้ละ1ป้อม แล้วก็ไปหาแก๊งต่อ มาละเซตมาละ โอเค ดีนะเป็นเรียงรีซีน ตอนแรกก็ว่าเสียวๆอยู่ว่าจะมาอันติกดอันติใส่ฉัน โอ้ย ไปสุดอยู่นะ โอ้โห แล้วไม่มีใครค้ำยีให้ฉันใน แล้วยีมันมาแฟดเอาดารานะแก โอ้ my god เรียบร้อย ขีดไปตามสถานการณ์ หวังว่าเพื่อนจะสู้ได้นะคะ เมื่อกี้ถึงว่าไฟบนเราจะพลาด แต่ว่ารีซินแก้สถานการณ์ได้ดีนะ โดยการไปเอาป้อมใน ฉันคิดว่าป้อมในน่าจะแตก เป็นการตัดสินใจที่ดีอะ เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว บางทีก็ออไฟบ้างค่ะ รีซินยังอยู่บ้านอยู่เลยเนาะ บางทีก็ออไฟบ้างนะคะ โอเค ไม่ขีดหรอกเนาะ เดี๋ยวต้องไปช่วยต่อ ได้ไหมอะ double kill ไป ก็เลิศๆ ไม่เป็นไรค่ะ มีบอลโล่นะคะ แล้วแต่ว่ารีซินนิ่งเลย รีซินเป็นทรงนิ่งเลย เดินแล้วนะคะ เอาป้อมหน่อย ป้อมหน่อย เคปะ เสร็จปุ๊บก็ไปเอา object ต่อนะคะ ยีคงไม่กล้าเข้ามาหรอกมั้ง เพราะว่าฝั่งนั้นตาย3อะ แล้วเราอยู่กันครบนะคะ ไม่น่ากล้าเข้ามาหรอก โอเค ได้ละโซมกร มาเลยค่ะ เซตจะ ulti ใส่ใคร คือฉันรอบอลโล่อย่างเดียวตอนนี้ อ๊อฟ อ๋อไม่ เอาบอลโล่ บอลโล่ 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 โอ้ยียีมา ยีมา ยีมา แล้วก็เย้ นี่ค่ะ แล้วก็ล็อกขาสวยๆ แล้วไงต่อ ไงต่อคะ โอ้ ทำไมดูเหมือนไฟไม่ค่อยสวยเลยอ่ะ อันนี้นี่ ออฟชิป โอ้ my god หนีให้รอดนะ อ๋อ no ทเวช ไม่เล่นค่ะ ไม่เล่นค่ะ ถอยไปนะคะ ไม่เล่นนะคะ ต่างคนต่างอยู่นะคะ บางทีก็รอไฟ5บ้างก็ได้ค่ะ Seraphine กับลีซินยังไม่ทันได้เข้าเลยเนาะ โอเค ไม่น่าเป็นไรหรอก เพราะว่าลูเซียนเรา damage จัดจ้านอยู่นะคะ อ๋อ โอเค ไม่เป็นไรนะคะ อ้าว ลูเซียนขีดไหมนะ โดน ulti อ่ะ ฉันแฟดไปบนโลไม่ทัน อ้าว เอาเพเวอร์นางเซต สลับร่างหลบ ulti ฉันเอกช่วยด้วยค่ะ ดาราจะขีดแล้ว ช่วยด้วยค่ะ อ้าว ไม่สู้นะคะ หนีเหรอ เราต้องช่วยกันโซนนะ นั่นไง มาแล้ว มาแล้วจริงๆด้วย ช่วยกันโซน ถ้าพลาด Elder ก็คือแพ้ค่ะ ฉันว่า ถ้าแบบไม่ได้ object เนี่ย ulti พลาด ulti ใครขำละหนึ่ง แต่ก็น่าจะมาไม่ทันค่ะยี bye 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 โอ้ยใจหายใจคว่ำหมดนะคะ ก็คือถ้าพลาดเนี่ย ก็เตรียมพลิกค่ะ แล้วก็พลิกไปแพ้นะประเด็น นี่นี่นี่อ๊อฟ ulti ใส่ดาราเหรอ แต่ก็แล้วไง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ มี mana shield อยู่ค่ะ เออ เนาะ ก็น่าจะจบได้แล้วนะคะ เกมนี้ตีป้อมเลย จบ เพราะว่าเราได้ Elder แล้ว คลิปก็เข้าแล้วด้วย เรียบร้อย โอเค ตาแรกก็ถือว่ายังแบบ กลุ่มๆอยู่นะ อ่ะ ไปตาที่2เลยดีกว่านะคะ ฉันเสียวเทรสมากเลยอะ ขาตายทั้งคู่เลย โอเค อุ๊ย ระวังมัน ฉันว่านางน่าจะอัพเฟมาก่อนนะ แล้วฉันเสียท่าล็อกไปแล้วไง ประเด็น ฉันเสียท่าล็อกไปแล้ว โอเค ต้องใจเย็นๆนิดนึงอะ อุ้ยมันเข้ามาแน่เลยอะ แล้วมันจะไปกลัวอะไรกับอีแค่ Seraphine บางๆ อ๋อ โดนจับขนาดนี้ก็ลาก่อนค่ะ ไม่อยู่ค่ะ อ้าย แฟดมาเอาเลยอะ มิดฟอร์สู้มัน ยิงสู้มันค่ะ ยิงสู้มัน เออ แล้วมันคุ้มหรอ support ตายตัวเดียวแต่ AD ได้2อะคุ้มนะคะ มันมาแน่เลยฉันว่า เดี๋ยวนางเทสจะรอเปิด เดี๋ยวนางเทสจะรอเปิด มันมาแล้ว อย่านะคะ อย่านะคะ โอเค เสียวๆ AD หนูต้องอยู่ดูแลตัวเองนะคะ มิดฟอร์ อย่าตายนะคะ ฉันต้องรีบมาช่วยเพื่อน เผื่อจะได้ object 2ชิ้นด้วยประเด็น ยังโยเนะ ยังโยเยะ ยังโนเยะ นี่ไง นี่นี่นี่ เรียบร้อย ขิดไปค่ะ บาย เอา object ต่อ มิดฟอร์ไม่ไหวจริงๆด้วยอ่ะ ปล่อยอยู่คนเดียว เดี๋ยวฉันได้ object แล้วต้องรีบกลับไปเลนละ มิดฟอร์ยืนคนเดียวไม่ไหวอ่ะ โดนละ เดี๋ยวกำลังไปค่ะ ใจเย็นๆ เดี๋ยวกำลังไป เฮ้ย มันลากใครอ่ะ อ๋อ ชิบหาย เย้ นี่ โดนสวยๆ นี่ เลิศเลิศเลิศ oh my gosh อ๊อฟ โอ้ย วารัสมันมา จากสวยเป็นไม่สวยเลยชิบหาย โอเค ยังเก็บได้อยู่ ฉันมาช่วยแล้วจ้า ซินด้าตามแผนนะ ก็คือลุมนางวารัสเลย เฮ้ย เฮ้ย เทสมาจากไหนอะ เอ้ย ทำไมยังโดนวะ อ๋อ ชิบหาย แตกค่ะ อุ้ย มิดฟอร์ ได้อยู่ไหม อุ้ย โอเค ยังเก็บได้2อะ เลือดน้อยนะ เลือดน้อยนะ ก็เก็บอะไรสิคะเน่ แฟด ulti แบบไม่ต้องยกหลบนะคะ เอาแบบให้เฮอเห็นเลยไปเลย โทษฐานที่แบบมาแกงชั้นด้านบนนะ แกงฟิตเสร็จดาเลียโดนแกงต่อ โอเคค่ะ ฟิตฝั่งนู้นตายก็จริงนะ แต่ว่าฉันยังแอบไม่มั่นใจเท่าไหร่ เพราะว่าวารัสแรงมาก กลัวว่าลีซินโดน burst จะหายไปอะ ชิบหายลีซินโดนจับ โอ้ลีซินหาย โอ้ไป ดีนะที่ดาเลียสยังลาดบาลอนได้ oh my god ถ้าได้มังกรตัวนี้ก็ถือว่าเลิศนะทำให้เล่นง่ายขึ้นนะได้โซมังกรแต่มันไล่ลีซินไปแล้ว โอเคก็เตรียมกลับมาฟังกูร้องเพลงนี่เย้ นี่เรียบร้อยค่ะ เก็บโยเนะเป็น1แมตช์นะจบอ๊อบอีหมีมาอีหมีมาอ้ายแต่ก็รูทเพื่อนไม่ให้มาค่ะ มีฟอร์จูนระวังระวังระวังแต่ไม่เป็นไร ฉันเตรียมโล่เตรียมฮิลเรามีดาเลียสอยู่ข้างๆโอเค double kill ไปแล้วเราก็น่าจะ ได้มังกรตัวนี้แล้วนะคะให้ซินด้าไปไล่เอาเนาะเราเอามังกรดีกว่า เราเน้นมังกรนะคะ โอเคได้แล้วเราได้โซมังกรแล้วช่ำนะคะซินด้าได้อีกช่ำ ฉันว่าได้ป้อมในอ่ะเราต้องกลับไป refight ก่อนเพราะว่าจบไม่ทันหรอก ฝั่งนั้นมาก่อนฝั่งนั้นเกิดก่อนระวังนะซินด้าฉันว่าจบไม่ได้หรอกต้องถอยก่อนกลับไป refight ก่อน อ้าวแล้วใครหลุดอ่ะหลุดไปตอนไหนกลับมาก่อนค่ะ ตำแหน่งสุ่มเสี่ยงอยู่นะเอาดีๆนางเทสน่ะ เอ้าลีซินไปแล้วระวังนะคะลีซิน เอ้ยลีซินโดนโลโลอุ้ยฉันโลให้เธอแล้วนะแล้วก็เย้ นี่มิดฟอร์จูนละลายหมีไปเลยละลายหมีไปอีกนิดเดียว โอ้ยไม่ได้ก็ไม่เป็นไรช่างมันช่วยมิดฟอร์ก่อน ช่วยมิดฟอร์ก่อน damage หลักก็มาจากมิดฟอร์อยู่นะคะแล้วก็เตรียมบัลเลอร์ความสวยนี่ค่ะเก็บได้อีกตัวไหม น่าจะได้แล้วนะเลิศฉ่ำมากค่ะทุกคนฉันว่าเราต้องจบให้ได้นะถึงจะมีนางวารัสที่แบบโป๊กแรงฉ่ำมากแต่เราก็จะลุมตีบ้านมันค่ะแล้วก็ฉันก็เบิ้ลโลกความสวยอย่างเดียว เบิ้ลโลกความสวยอย่างเดียวอ๊อฟชิบหาย Oh my god Oh my god อย่าให้มันเอาเพย์อย่าให้มันเอาเพย์ซินด้าตีบ้านมัน <laughs> จบค่ะจบจบโอเค อย่าให้มันแบบได้กลับมามีโอกาสนะคะไม่งั้นเดี๋ยวจะพลิกเป็นแพ้แน่นอนเพราะว่าวารัสฝั่งนั้นแรงมาก ก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ Seraphine support ทั้ง2เกมเนาะถ้าชอบใจนะคะฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง SERASEJAI ด้วยนะคะและสำหรับใครที่ยังไม่กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย